วัดบางพลีใหญ่กลาง เปิดทำบุญตักบาตรวันพระ หลังพิษโควิด-19 เบาลง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
วัดบางพลีใหญ่กลาง เปิดทำบุญตักบาตรวันพระ หลังพิษโควิด-19 เบาลง เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 เวลา 7 นาฬิกานะคะ วันพระแรม 8 ค่ำเดือน 7 ที่ศาลาการเปรียญวัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง พร้อมคณะสงฆ์ ลงศาลาการเปรียญหลังคู่ รับบาตรบรรยายธรรม ให้พรญาติโยม โดยมีนายฉโอดรุ่งเรือง และนายดำรงรักษ์บุญประเสริฐ ไวยาวัจกร นายสมชัย นิยันตัง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 นักเรียนตำรวจ สภ.บางพลี กว่า 20 นายนะคะ อุบาสก อุบาสิกา ข้าราชการ พ่อค้าประชาชนเข้าร่วมทำบุญ หลังปิดศาลาการทำบุญตักบาตรวันพระ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 อย่างอบอุ่นค่ะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ก่อนหน้านี้นะคะ มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก พระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ หรือพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ห่วงใยพี่น้องประชาชน อุบาสก อุบาสิกาที่เข้ามาทำบุญตักบาตรในวันพระ ซึ่งเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 นะคะ จึงสั่งงดปิดศาลาการเปรียญ พร้อมย้ำรณรงค์ให้ญาติโยมฉีดวัคซีน ป้องกันอันตรายจากเชื้อโควิด-19 โดยให้ความร่วมมือกับโรงพยาบาลบางพลี เปิดศูนย์ฉีดวัคซีนบริการพี่น้องประชาชนฟรีนะคะ ทั้งรับเผาศพผู้ติดเชื้อโควิด-19 กว่า 200 ราย โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย พร้อมทั้งยังแจกทานถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง เงินสดให้กับกลุ่มผู้ยากไร้และผู้ที่มีอาชีพที่มีผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 เพื่อประทังความเดือดร้อน ประคองความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่ทางวัดบางพลีใหญ่กลาง เปิดศาลาการเปรียญ แต่ยังคงมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ตามหลักของกระทรวงสาธารณสุข ให้อุบาสกอุบาสิกาได้เข้ามาทำบุญตักบาตรฟังธรรม ตามหลักพุทธศาสนาต่อไปด้วยค่ะ